สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมช่างเติร์กนะครับผมวันนี้นะฮะก็มาอยู่ที่บ้านไทสารภีนะครับผมวันนี้เราพาทีมงานนะฮะมาติดตั้งชุดปั๊มน้ำ ขนาดขนาด หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์นะครับผมเป็นปั๊ม brushless นะครับผม ใช้สี่แผงนะครับผมเป็นแผงสามร้อยห้าสิบห้า วัตต์นะครับผมสี่แผง ครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับตอนนี้ทีมงานกำลังทำการ ติดตั้งตู้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตู้ control นะครับปั๊ม brushless เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวเราจะได้ดู test ปั๊มน้ำนะครับ ก็คือหมายถึงว่ากล่องยังมีไฟขึ้นอยู่แต่ถ้าแบบคือเราหยุดใช้งานเลยก็คือเป็นปิดเบรกเกอร์ตัวนี้ครับ ก็คือปิดลงได้เลย ตัวนี้หน้าจอก็จะดับ ครับแต่ถ้าถ้ามีการใช้งานหรือมีแทงน้ำอะไรพวกนี้ครับก็เปิด on นี้ไว้แล้วก็ใช้เปิดปิดหรือใช้ลูกลอยสามารถติดต่อลูกลอยตรงนี้ได้ถ้ามีแทงน้ำนะครับ ครับ
โอเค เปิดไว้เลยก็ได้
สกิดไม่ได้เลย <laughs> ครับผมน้ำก็ออกค่อนข้างเต็มท่อนะครับผมตัวนี้ เป็นปั๊มขนาด สาม เอส ซี นะครับผม สาม เอส ซี แปด นะครับ ท่อออกนิ้วครึ่งครับผม หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของหน้ากล่องอีกทีหนึ่งนะครับอ่าครับเดี๋ยวเรามาดูที่กล่องนะครับตอนนี้โชว์แรงดันนะครับผมมาที่ อ่าร้อย ร้อยสิบ ร้อยสิบหกโวลต์นะครับอ่าค่อยๆดึงลงเรื่อยๆครับอยู่ประมาณสิบร้อยสิบสามสิบสี่สิบห้านะครับ รอบอยู่ที่ สามพัน รอบนะครับ กระแสอยู่ประมาณ หกจุดห้า นะครับผม power อยู่ที่ตอนนี้อยู่ หนึ่งพัน เอ้ยอยู่ เจ็ดร้อยหกสิบ วัตต์นะครับ อันนี้ช่วงเวลาตอนนี้นะครับ อ่าประมาณบ่ายสามโมง นะครับบ่ายสามโมงครึ่ง แต่น้ำยังออกเต็มท่อครับผม ครับผมก็นะฮะ ตอนนี้นะครับเราเทสตอนช่วงประมาณบ่ายสามโมงนะครับผมก็น้ำยังออกเต็มท่อดีนะครับผมท่อนิ้วครึ่ง นะครับ ก็สำหรับท่านใดนะครับสนใจอยากให้ทีมงานเราไปติดตั้งนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่ ร้านดีพร้อมโซลาร์เซลล์นะครับผมขึ้นรายละเอียดให้ด้านล่างนี้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอจบเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ